ใจเย็นใจเย็นครับพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น บอ
ตีกันสนั่นเมืองแล้วครับ เฮ้ยอย่าทำนี่ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว โอ้
เดี๋ยวอย่าฝ่า เดี๋ยวนั่งลงหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่
วันนี้ร้อยเอกสุชาติสมบัตินะครับพร้อมชุดสืบสวนเนาะ ได้เชิญตัวน้องปังปอนชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ปฏิพลสุดแก้วครับ
ปฏิพลสุดแก้วไปสอบถามเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็มีพอดีทองมันหายแล้วก็ติดมือน้องมานะครับแล้วน้องว่าน้องเอาทองมาซ่อนไว้ตรงนี้เนาะ เอาทองซ่อนไว้ตรงนี้นะครับโอเคเข้าใจ
เดี๋ยวบักลายังไปพูดก่อน บอกยังนั่งแล้วก็ซี่ หันหน้ามาโอเค โอเคครับโอเค เดี๋ยวไม่เดี๋ยวใจเย็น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 ครับพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น บอ
เส้นนี้ติดมือน้องมา
มันติดมือมามันติดมือมา
ใจมือสุดคิดว่าจะเอาไปคืนอยู่แต่ว่ายังไม่
ใจเย็นพี่ใจเย็น บ่ไปยังบ่ไปยัง ลูกรับ ลูกรับเลยป่ะ
บอกอีกรอบ น้อง ในวันนี้นะหลังจากที่ชุดสืบสวนนะครับสภ.สตึก สืบทราบว่ามีออกไปแจ้งความว่ามีทองหายที่ชุลมุนกันนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจึงได้ออกตรวจสอบครับ ผมร้อยเอกสุชาติคำอาจนะครับจึงได้มีการได้ประสานและสืบทราบจากสายข่าวว่าคนที่เอาทองไปคือชื่อบางปอนเนาะ แล้วก็ จึงได้พาทีมงานเนี่ยลงไปตรวจสอบ แล้วก็ประสานคนในพื้นที่สายข่าวหรือสายลับแล้วก็ญาติพี่น้องเราเนาะให้ มาหาผู้กองสุชาตินะ ที่น้องก็มาตามคำ ที่ญาติประสานมาก็มาสอบถามแล้วก็พาไปเอาทองที่ ช่วยกันติดมือน้องไปเนาะที่เมื่อวานนี้ที่
โอเค
เอาไปซ่อนไว้นะครับเนาะที่ผมใจที่เรา
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ